ใช
แต่ข้าวต่อไปนี่นะครับนี่เป็นข่าวสุดถึงที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผู้ประกาศข่าว
่
พดในโคมกับน้องยอม
นายอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไปพังงาอันนี้เราพาไปแลความสามารถของเด็กๆปกติโนราเราเห็นเป็นผู้ใหญ่เขารำกันใช่ไหมพี่บอกเกลียงนี่เราพาไปแลเด็กค่ะเป็นนู่น้อยค่ะโชว์การแสดงโนราตัวอ่อนเขาคดตัวกลมในท่าเนี่ยค่ะโชว์ผู้ว้าพังงา
ครับ อ๋อ ไม่ ปกติผู้ประกาศข่าวนี่พดในโคมใช่ไหม
โคมไม่พอต้องโอ้งแล้วนะคะไปแลน้องเขาคดกันว่าค่ะที่พังงาอ่านะคะพี่บอกเกลียงโดยเรื่องนี้ค่ะที่บริเวณสนามนาซาลากลางจังหวัดพังงาลั่งเกาเนี่ยแหละค่ะทางจังหวัดพังงาเขารวมกับสำนักงานเล่ากาชาดจังหวัดพังงาเขาจัดงานประจำปีกันและและการงานกาชาดจังหวัดพังงา
ครับ อ่าอ่านั่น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 
สองพันห้าร้อยหกสิบืเจ็ด
อ ม
จัดในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์นี้แหละค่ะ โดยในเวทีร้านมัจฉากาชาดเนี่ยนอกจากที่เขาจะมีการลุ้นโชคลุ้นรางวัลกันแล้วใช่ไหมก็ยังมีการแสดงของน้องๆนักเรียนนักศึกษาและก็กลุ่มจิตอาสาต่างๆทุกคืนและและก็สำหรับครั้งนี้ค่ะทางโรงเรียนเทศบาลบ้านยานยาวอำเภอตะกั่วป่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมเขาได้จัดแสดงโชว์มโนราประยุกต์นะคะโดยโชว์ให้ทางด้านของนายสุพจน์รอดเรื่องณน้องคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนที่มาร่วมงานนี่แหละค่ะเขาแลโนรากันถึงไฮไลท์คืออะไรนี่เลยไฮไลท์ก็คือว่านอกจากที่จะได้เห็นความสวยงามของนักแสดงแล้วมีน้องคนนี้และปอนึ่งในพี่เบาเกลี้ยง
อืม ครับ
อ่าเขาโชว์รำโนราตัวอ่อนค่ะและส่วนนี่พี่ยิ่งออมเพลงนึงแคทเป็นแมทเลยนะอ่าพอจบเพลงเนี่ยแน่นอนว่าลงมาด้านหลังเวทีใช่ไหมคอดตัวอยู่พันนีอยู่ในท่าก่อนที่
อ่า ดิดดิดคดคดคืออะไร
คอดตัวคอดตัวให้อ่า
อ่าคดคืออะไรคดคืออะไรเดี๋ยวตรงภาษากลางคืออะไร
นั่นแหละค่ะ คืออะไรอ่ะก็ขดนี่แหละใช่ไหมอ่ะงอตัวผอขาช่วยด้วยอ่านะคะทีนี้แหละค่ะก็มาโชว์ให้เห็นพเนียทุกคนก็ปรบมือชื่นชมให้กำลังใจแล้วที่สำคัญเป็นประเพณีนะถ้าว่ามีโนราคอดพเนียนต้องให้รางวัลในท่านั่นแหละพี่บอกเรียงเออ
อืมนะครับต้องเอาไส้ไปในธาตุไอ้รางวัลน้องและ
อ่า
สำหรับศิลปะการไร้รำโนราตัวอ่อนนั้นนะครับดัดแปลงมาจากฐานรำโนราปกตินี่แหละครับเป็นการไร้รำของผู้รำที่ต้องใช้ทักษะสูงเป็นพิเศษโดยเฉพาะนะครับการยืนยุ่นของร่างกายการแสดงความสามารถโนราตัวอ่อนได้ดีเนี่ยต้องฝึกนะบนพื้นฐานการรำมาอย่างสมบูรณ์เพราะว่าการรำโนราตัวอ่อนนะครับเป็นการนำฐารำพื้นฐานนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
ให้เกิดการมาใช้เกิดฐานที่ดัดแปลงพิสดารเพื่อสร้างความประทับใจแก่คนดูนั่นเองซึ่งโรงเรียนเทศบาลบ้านยันยาวเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงเรื่องการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงพื้นบ้านอยู่แล้วนะครับโนรานี่เขารำทั้งหมดสิบสองฐานนี่เป็นฐาลักกับน้องยิงออม
ค่ะ
แต่เมื่อฐาตัวอ้นฐาไรเนี่ยก็ถือเป็นฐาที่ดัดแปลงมานะเพื่อจะเรียก
คือไม่ได้ทำได้ทุกคนใช่ไหม
อ่าไม่ใช่สมควรอันนี้คดตัวใช่ไหมถ้าโนราตัวไปนี่ก็จะเรียกทำใส่ห้อยเห็นไหมเขาจะทำอันเนี้ยทำอันเนี้ยทำใส่ห้อย
อืม อ่า เออเออเดี๋ยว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 ไม่ยากต้องอ่านข้าวคนเดียว
ครับ
อ่ะนะคะ
เขาก็จะทำแบบนี้เนี่ยก็คือจะบอกว่าไม่ได้คดในท่าอย่างเดียวก็จะทำใส่ใส่ใส่ห้อยนี่ก็คือคดตัวลงข้างล่างเลยลงมาครับเรียน
อ่ะ อ่า ค่ะ เมื่อแต่เดียวไงที่น้องเขา
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
ไปแล้วก็ขับตั้งนะ
นะครับแต่ว่าไม่ไม่ได้อยู่ในฐาลักนะฐาลักนี่มีสิบสองฐาโนราตัวโนราตัวอ้นโนราใส่ห้อยเนี่ยเป็นพิเศษบางคณะเท่านั้น
อืม อืม อ่า
บางคณะนี่ขับครกก็มีนะ
โอ้ยอะ
ครับกล้องขึ้นก็มีนะ
อื มอันนี้คือความสามารถ
อ่าเราจะต้องต้องไปดูต้องไปดูเพราะว่าเป็นอย่าลืมนะครับโนรานี่เป็นเป็นอะไรนะ
อืม
มรดกโลก
มรดกโลกนะคะอ่าพูดไหมเหรอไหม
อืม